บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียง จำกัด นำโดยคุณศักย์ศร คัมภีรญาณนท์ รองประธานกรรมการบริหาร และประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายปฏิบัติการ บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียง จำกัด และคุณบรรพต โพธิ์ทอง ที่ปรึกษาอาวุโสด้านการตลาด รวมทั้งคณะทำงานโครงการ SKYMED NEW GEN มอบหน้ากากอนามัย 2,500 ชิ้น ให้กับชุมชนหมู่บ้านคลองกุ่มนิเวศ กว่า 900 หลังคาเรือน
วันนี้ทางบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็มีความยินดีที่ได้มา มอบหน้ากากอนามัยให้กับชุมชนของกลุ่มนิเวศเนี่ยครับแล้วก็ได้ทราบว่าที่ชุมชนแห่งนี้มีจำนวนประชากรที่เยอะประมาณ900หลังคาเรือนแล้วก็มีประชากรแฝงเยอะแล้วก็มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาทางเราก็เลยเห็นความสำคัญก็เลยนำหน้ากากผ้ามามอบให้ครับเพื่อจะได้ช่วยให้ชาวชุมชนพี่น้องในชุมชนมีการป้องกันครับดีใจครับที่ได้มาทางบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงก็ตั้งใจว่าเราจะทุกสัปดาห์เนี่ยโดย SkyMed New Gen เนี่ยแล้วก็จะหาพื้นที่ชุมชนที่มีอัตราเสี่ยงสูงที่โรคยังแพร่ระบาดอยู่ ก็จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับโดยการแจกหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันในชุมชนนะครับคือตอนนี้ทุกคนต้องมั่นใจในพวกวัคซีนนะครับก็เห็นด้วยครับที่ถ้าใครมีโอกาสสนับสนุนให้ฉีดครับเพราะก็จะได้สร้างภูมิต้านทานไปในตัวด้วยแล้วก็ที่อยากจะแนะนำก็อย่าลืมพวกพืชสมุนไพรไทยอย่างพวกฟ้าทะลายโจรที่ มีผลการวิจัยออกมาแล้วว่าสามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันกันโควิด -19 ได้ครับอยากจะแนะนำพี่น้องประชาชนนะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยเวลาจะออกไปที่ไหนก็ขอให้ สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ มีโอกาสก็ล้างมือบ่อยๆแล้วก็ลองหาซื้อฟ้าทะลายโจรตามร้านยาทั่วไปมาลองทานเสริมมั่งก็ได้ครับเพราะว่าถ้าร่างกายเราแข็งแรงแล้วเนี่ย เชื้อโรคก็ไม่น่าจะทำอะไรเราได้แล้วมันเป็นสมุนไพรไทยที่หากันได้ง่ายๆอยู่แล้วผลการวิจัยมีการรองรับครับแล้วก็อย่าไปในที่เสี่ยงด้วยความเป็นห่วงใยครับ
เพราะชุมชนนี้เป็นชุมชนใหญ่ ก็อยู่ใกล้ เขตบึงกุ่ม ตอนนี้โรคโควิดก็ กำลังระบาดชุมชนเราก็ต้องประกาศเรื่องโควิดกันอยู่ตลอดเวลา เรื่องให้ใส่หน้ากาก ออกจากบ้านก็ต้องให้ใส่หน้ากากกันเตือนกันอยู่ทุกเวลาเลยตอนนี้ก็ต้องอาศัยเสียงตามสายแล้วเพราะ บางคนอสสก็กลัวไม่กล้าออกไปก็ต้องพูดกันด้วยเสียงตามสายต้องเตือน ก็พอดีทาง นี้ก็มาแจ้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะมาแจกไอ้แม็กในชุมชน ในชุมชนก็ดีใจว่า เราต้องเตรียมของพวกนี้ไว้ให้กับในชุมชน คนไหนไม่มีเราก็ต้องประกาศให้มาเอาที่ ที่ทำการของเรา นะคะของชุมชน แล้วก็ต้องแจ้ง ในชุมชนเราว่า เวลาออกข้างนอกก็ต้องสวมแมสทันทีนะคะทางชุมชนเราก็ขอขอบคุณนะคะที่นำของป้องกันอันนี้มาให้กับชุมชนของกลุ่มนิเวศ ที่หมู่บ้าน เพราะหมู่บ้านนี้มันใหญ่มากนะคะก็ต้องดูแลแล้วก็ต้องประกาศช่วยเหลือกันทุกครั้งนะคะ